เจริญอานาปานสติ มีอานิสงส์เป็นอเนกประการ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่ง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่ง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย แม้เราเองเมื่อยังไม่ตรัสรู้ ก่อนการตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นอันมาก ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นอันมาก กายก็ไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า กายของเราไม่พึงลำบาก ตาของเราไม่พึงลำบาก และจิตของเราพึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน ดังนี้แล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า ความระลึกและดำริอันอาศัยเรือนเหล่าใดของเรามีอยู่ ความระลึกและความดำริเหล่านั้นพึงสิ้นไป ดังนี้แล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงเป็นผู้มีสัญญาว่าปฏิกูล ในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงเป็นผู้มีสัญญาว่าไม่ปฏิกูล ในสิ่งที่ปฏิกูลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงเป็นผู้มีสัญญาว่าปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่ไม่ปฏิกูล และทั้งในสิ่งที่ปฏิกูลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงเป็นผู้มีสัญญาว่าไม่ปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่ปฏิกูล และในสิ่งไม่ปฏิกูลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงเป็นผู้เว้นขาดจากความรู้สึกว่าปฏิกูล และความรู้สึกว่า ไม่เป็นปฏิกูลทั้งสองอย่างเสียโดยเด็ดขาด แล้วเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่เถิดดังนี้แล้วไซ อานาปานสติสมาธินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงเป็นผู้สงัดจากกามทั้งหลาย สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เพราะวิตกวิจารระงับไป เราพึงเข้าถึงทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน เพราะธรรมอันเอกคือสมาธิผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เพราะความจางคลายไปแห่งปีติ เราพึงเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้นั้นเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ มีการอยู่เป็นสุข เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่เถิดดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เราพึงเข้าถึงจตุตฌาน อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความบริสุทธิ์แห่งสติเพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสติสมาธินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญาทั้งหลาย เพราะการไม่กระทำในใจซึ่งนานัตตสัญญามีประการต่างๆเราพึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่เถิดดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะ โดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะเสีย โดยประการทั้งปวง เข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าไม่มีอะไรแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสตินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงก้าวล่วงอากินจัญญายตนะเสียโดยประการทั้งปวง เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกขุปรารถนาว่า เราพึงก้าวล่วงซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะเสียได้ โดยประการทั้งปวง เข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้แล้วไซ อานาปานสติสมาธินี้แหละ อันภิกขุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติสมาธิ อันภิกขุเจริญแล้วทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ถ้าภิกขุนั้นเสวยเวทนาอันเป็นสุข เธอย่อมรู้ตัวว่าเวทนานั้นไม่เที่ยง เธอย่อมรู้ตัวว่า เวทนานั้นอันเราไม่สยบมัวเมาแล้ว ย่อมรู้ตัวว่าเวทนานั้นอันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้วดังนี้ ถ้าภิกขุนั้นเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์ เธอย่อมรู้ตัวว่าเวทนานั้นไม่เที่ยง เธอย่อมรู้ตัวว่า เวทนานั้นอันเราไม่สยบมัวเมาแล้ว ย่อมรู้ตัวว่า เวทนานั้นอันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้วดังนี้ ถ้าภิกขุนั้นเสวยเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข เธอย่อมรู้ตัวว่าเวทนานั้นไม่เที่ยง เธอย่อมรู้ตัวว่า เวทนานั้นอันเราไม่สยบมัวเมาแล้ว ย่อมรู้ตัวว่าเวทนานั้นอันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้วดังนี้ ภิกขุนั้นถ้าเสวยเวทนาอันเป็นสุข ก็เป็นผู้ไม่ติดใจพัวพันเสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์ ก็เป็นผู้ไม่ติดใจพัวพันเสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยเวทนาอันเป็นอทุกขมสุข ก็เป็นผู้ไม่ติดใจพัวพันเสวยเวทนานั้น ภิกขุนั้นเมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ เธอย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของดับเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิต เพราะการแตกทำลายแห่งกายดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนประทีปน้ำมันได้อาศัยน้ำมันและไส้แล้วก็ลุกโพลงอยู่ได้ เมื่อขาดปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงเพราะขาดน้ำมันและไส้นั้นแล้วย่อมดับลง นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น คือภิกขุเมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบดังนี้ เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ก็รู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบดังนี้ ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของดับเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งกาย ดังนี้